ขอต้อนรับเข้าสู่เขตการเงิน นี่คือโลกที่เปลี่ยนให้อนาคตของคุณกลายเป็นสินทรัพย์ และเปลี่ยนให้สินทรัพย์ของคุณขึ้นอยู่กับอนาคต หรือคุณจะเรียกว่า asset ก็ได้ ในโลกใบนี้ คุณมีสถานะคือนักลงทุน ที่ต้องเข้าร่วมการซื้อขายหรือเรียกว่าการดิวสัปดาห์ละ1ครั้งเป็นอย่างต่ำ โดยการดิวในแต่ละครั้ง นักลงทุนจะมีเงินและอนาคตมาเป็นหลักประกัน ซึ่งหากชนะก็จะได้เงินมาใช้อย่างทวีคูณ แต่ขอให้จำเอาไว้อย่างหนึ่งว่า การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง นักลงทุนมีสิทธิ์ล้มละลายได้ทุกเมื่อ และเมื่อถึงคราวที่นักลงทุนล้มละลาย นักลงทุนก็จะหมดอภิสิทธิ์ในเขตการเงินทุกประการ แล้วถูกเชิญออก แล้วที่สำคัญไปกว่านั้น ก็ต้องสูญเสียทุกอย่าง และแน่นอนว่าอนาคตของนักลงทุนก็ต้องหายไปด้วยเช่นกัน เอาล่ะ คงจะเข้าใจกฎกันดีแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นขอต้อนรับเข้าสู่เขตการเงิน ตอนที่ 1 ซับซ้อน ผมชื่อโยกะคิริมาโระ นักศึกษาชั้นปีที่ 2 มหาวิทยาลัยเศรษฐศาสตร์ ชีวิตของผมเต็มไปด้วยความยากลำบาก หลังจากที่คุณแม่เสียและคุณพ่อที่หายตัวไปอย่างลึกลับ ผมก็ต้องเข้ามาใช้ชีวิตอย่างยากลำบากในเมืองใหญ่ ทำให้ช่วงชีวิตของผมต้องวนลูปอยู่กับการเรียนและการทำงานหนักตัวเป็นเกลียว แถมยังต้องแบ่งเวลาให้กับการทบทวนเนื้อหา และการไปทำงานพิเศษพร้อมกันไปด้วย จนทำให้แทบไม่มีเวลาได้คบเพื่อน ใครชวนไปเที่ยวไหนก็ไปไม่ได้ เพราะเงินในบัญชีที่มีใกล้แทบจะติดลบ ทำให้ผมต้องทำงานพาร์ทไทม์ถึง2ที่ แต่เงินที่หามาได้ มันก็ยังไม่พออยู่ดี มันเลยทำให้ผมต้องเป็นคนขยัน และทำงานมากกว่าคนอื่นเป็น2เท่า แม้ว่าจะเหนื่อยแทบหลังจะหักก็ตาม อีกทั้งผู้หญิงที่ผมแอบชอบ ก็ยังไปคบกับคนที่มีฐานะร่ำรวยกว่า บางครั้งก็แอบน้อยใจชีวิตเหมือนกัน แต่ทำไงได้ล่ะ ความจริงมันโหดร้ายเสมอ ผมมีความใฝ่ฝันว่าอยากมีชีวิตที่มั่นคงแบบสามัญชนทั่วไป มีการเงินที่มั่นคง มีครอบครัวที่มั่นคง อยู่อย่างพอตัว นั่นล่ะคือความฝันของผม แต่กว่าจะถึงตอนนั้น ผมคงแก่ตายพอดี แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไป เมื่อผมได้เจอกับชายคนหนึ่ง ยังมืดอยู่เลย สายันสวัสดิ์ กระผมมาจากธนาคารแห่งความอลหม่านนามว่ามาซาคากิครับ ฮะ ชายคนนี้มีชื่อว่าซาคาเกะ เขาพยายามตื้อให้ผมเป็นนักลงทุนในเขตการเงิน แม้ว่าผมจะไม่สนใจ แต่เขาก็ยังตื้อไม่เลิก โดยเขาได้เสนอเงินให้ผมก้อนหนึ่ง และจะเอาอนาคตของผมไว้เป็นหลักประกัน พร้อมกับข้อเสนอให้เข้าร่วมแข่งขันในเขตการเงิน ลองนึกภาพตามดูสิครับ นึกถึงเงินมากมายก่ายกอง ชีวิตที่แสนสบายไม่ต้องทนลำบาก มันช่างวิเศษไปเลยใช่ไหมล่ะครับ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองหน่อยสิครับ ฝันงั้นเหรอ ตื่นเช้ามาผมก็ได้เงิน500,000มาอย่างงงๆ แม้ว่าจะพยายามคิดถึงที่มาของเงินปริศนา บางทีอาจจะมีคนโอนผิดมาก็ได้ หรือว่าความฝันเมื่อคืนจะเป็นเรื่องจริงกันแน่ แต่ตอนนี้มันคงไม่สำคัญแล้วล่ะ ว่าเงินนี้จะเป็นของใคร ในที่สุดคุณก็ซื่อสัตย์กับตัวเองแล้วสินะครับ นี่คือบัตรผ่านเข้าสู่เขตการเงิน ไม่ว่าใครก็ตามที่มีบัตรนี้ ก็มีสิทธิ์เข้าไปที่นั่นได้ทุกเมื่อ คุณสามารถถอนเงินจากที่ไหนก็ได้ ได้ทุกที่ทุกตู้ ATM เพียงแต่ว่าทางเราขอรับอนาคตของคุณไว้เป็นหลักประกัน
君まろ。
ถ้าอย่างนั้น ขอต้อนรับสู่เขตการเงิน
かしこまりました。
ใครสนใจตามต่อดูได้ที่ BiliBili กดที่ลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลย